ลวกเส้นก่อน ลวกเส้นก่อนลวกเส้นก่อน
เลือกผักก่อน แมนอยากกินผักแบบว่า นุ่มๆละมุนลิ้น เน้นผักไม่เน้นเส้นนะคะ
เส้นอะไรครับ
เอาเส้นใหญ่ค่ะ วันนี้เราจะรีวิวก๋วยเตี๋ยว เอาเส้นนิดเดียว
เส้นนิดเดียว
เอาเส้น5 บาท
5 บาท
ตลกแหละเขาเป็นคนตลกหยอกใช่ไหม หยอกใช่ไหม
เอาหมูไหมครับ
เอาหมู นี่ ไม่เอาลูกชิ้น แล้วก็จะใส่พริกไทยลงไปเลยค่ะ อันนี้คือเลือดนะคะไม่ใช่เลือดธรรมดานะคะ เลือด